กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็เดินทางมา จังหวัดอุดรอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่ามาติดตามกับปู่ผ้าขาวหรือว่าปู่ขาวนี่แหละครับท่านผู้ชมเพราะว่าเคยได้ยินชาวบ้านเพิ่น เว้าถึงอยู่ครับแต่พอเที่ยงยังบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่น เราได้ยินข่าวว่าของเพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านจังซี่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลยพากันเดินทางมาติดตามเดินทางก็ลำบากนะครับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักเนาะก็หลงซ้ายหลงขวาครับพอจะมาถึงครับผมช่วงนี้ก็มาถึงอยู่ที่สำนักของปู่ผาขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม ไปถามไป ลองไปขอโชคขอลาภกับปู่เบิ่งเนาะเพื่อว่าปู่มันจะให้โชคให้ลาภเอาไปฝากท่านผู้ชมเนาะไปครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับนี่อยู่ด้านหลังนี่ครับปู่ผาขาวปู่ขาวประมาณนี้แหละครับผม ครับจะเป็นศาล เห็นบอกครับ จะมีศาลตรงนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น ศาลของปู่ศรีสุโธครับผม
ที่ไปโทษที่ยังพอบอกเจิมรถ
มันออกอีหลีเนาะพอเนาะ
มันออกอีหลี เขาก็มายกนาคเขาอ้างน่ะ ก็เลยบอกเขาบ่มีแนวให้ดอกนาคมียักโตสูสอง อืมยกจักเทือล่ะ ยกสองเทือ แต่สองหยังสุคือเอาเองเหรอ กูบ่วุ่นวายบ่หยุ่งน้ำ แม่ไอ้นางไปทายหอดใสแล้วลูก
ค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วค่ะว่าจะนั่งคือกันหายอดจับยอดวิว
กูเห็นเบิดอยู่รู้เบิดอยู่ว่าพวกตัวเฮ็ดหยัง มือบ้านเนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็ได้คุยกับรองเจ้าคณะอำเภอบันดุงอยู่ พระกู้บุญกองเพิ่นมาเอาผ้าป่ามาซอยไอ้ปู ไปเบิ่งอยู่ต้นบักหมาก ที่จริงแล้วมาเอาเลขน้ำอีคุณนายลำไยหรือไอ้น้อยนั่นแหละ
เมื่อคืนนี่วันพระใหญ่กว่าแม่นบ่
สินน้อย
สิน้อย
ยี่สิบแปดแสดงว่าอีกเจ็ดมื้อ
ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดคนก็เต็มอยู่นี่แหละเขาเจ้าเขามาเอาเลข
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เพราะบ่ได้บาปแปด
เป็นวันเลือกตั้งเลย
เอาเขาเลือกตั้งแล้วบัดนี้
เลือกตั้ง
บ่มาก็ได้ตัว
บ่ได้ไปเลือกเบิดมือได้ล่ะ
เลือกตั้งแต่แปดโมงเลยครับ
เอาตื่นขึ้นแล้วก็ไปโลดตัว
วันพระใหญ่เนาะ
เลขก่อนพอปูที่เอาเลขออกมันก็ถือเข้าไปหาเที่ยง
ยี่สิบแปดกับสอง
ปูที่
สองแปดสอง
เอาเลขออกมาใกล้ๆกับตรงวัดที่ตรงปูเกิดออกมาเป็นคน
ฮะ
ตอนเที่ยง
เก่ามาหาปู่เด็ด
บ่แม่นที่แปดเขาลงอันนั่นแล้วแล้วก็เฮาก็มาผี
ก็ยี่สิบแปด
กับสายๆมาอธิบาย
นะ ปู่เพิ่นให้วันพระใหญ่เนาะ
ก็สองแปดซื้อ
วันที่ยี่สิบแปดสองแปดเท่านั้นตัวที่ไป
ที่นี่ยังอีกดีวะ
แปดสองเจ็ดเพิ่นนั่นเอง
เพิ่นให้วันพระอย่างเดียวเนาะเพิ่นเห็นลูกหลานมาหาเพิ่นก็ดีใจเพิ่น
ก็ที่บอก
คนหัวลูก
หยั งพ่อก็บ่ได้เว้าหยังนะวันที่ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบแปดเนาะ
ศีลใหญ่
ที่ยี่สิบแปดวันศีลใหญ่
วันศีลใหญ่
ก็มีเท่านั้น
ยี่สิบแป
พ่อบ่ว่าหยังนี่แหละ
ด
สองเจ็ดสองแปดก็ว่า
สองเจ็ดสองแปด
เป็นหยังก็ว่าจังซั่นคนมันมามาหลายทุกจังหวัด เขามาแทบทุกจังหวัดเขามันทั้งเดียวเขาเจ้าก็มาเรื่องปัวคนหลาย
ค่ะจะได้ปูจะได้น้ำมนต์ที่
แม่น้อยเบิ่งนะอันขวดน้ำมาดูน้ำมาจากออกมาจากแผล
เอาเอาคือบ่ยกขันหา
อืมบ่ได้ยกขันให้ปู่เลย
มีแต่ไปเรื่อยๆดิ
แม่น
เอามามาแน่บักหาจินผีโจยามนั้นอยากได้
คุณป้าใส่เด้อปู่มา
ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภละได้ทั้งไหนก็เบิดละโชคลาภสาธุ
ปู่ปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกให้เอาแต่แนวดีๆมาให้ลูกให้หลานในเด้อปู่เด้อ
ดีใจน้ำมานี่บางหามมึงเกิดพ่อซอยอย่าง
ใส่ซอง
ผม
ใส่ซอง
ศูนย์เก้าครับผม
เพิ่นบ่ได้นะเอาใส่ซองไว้หั่น
อันนี้อามึงเด้
ผู้มาดูแล
แปด
ครับศูนย์แปด
ได้ยาคนลูก
สองค่ะ
แน่ใจอยู่บ่
ค่ะ
อันพูดมันหลุดออกกันเด้
โอ้สองค่ะเป็นสี่ค่ะ
เออ
กูถีบเด้
อืม
มึงที่ว่ากูบ่เห็นบ่
เนี่ยนี่ดีปู
อยู่ก็บ่ส่งเขาไปพุทธไปเกิด
บูชาน้ำมนต์น้ำเด้อปู
ยาหน้าไม่เพิ่นอยู่ค่ะส่งไปเพิ่นไปนั่นอยู่
หรือว่าตั้งชื่อให้เขา
บ่ได้ตั้งค่ะเพราะว่า
บ่ตั้งมันนี่ไปได้บ่
ตั้งเลย
หืมชื่อชุดเด็กน้อยสังฆทานเขาวัดตัวลูกมันก็เขาก็จะไปพุทธไปเกิดได้แล้วก็ตั้งชื่อให้เขาพร้อมตัวตั้งแล้วเขากับเขาในวัดแล้วเขากับเผาชื่อเขาตัวให้เขารับเอากองบุญเขาไปเกิดตัว
ค่ะ
มันคือปึกแท้
อ๋อบ่ฮู้จักนี่ล่ะครับผม
บัดนี้ก็สิได้เฮ็ดแล้วปู่เว้า
มาตัวกูได้สมบ่
อืม
นั่นก็มีนั่นนี่นางปูเฒ่าถามมึงได้ลูกจักคน
สองค่ะ
ครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ปู่บอกแล้วครับ วันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่ายี่สิบแปดก็คือสองแปดเด้อครับท่านผู้ชม
จริ งกูเห็นมันเป็นจริงเบิดเด้ดิ
สองแปดเพราะปู่ผมไม่ได้บอกตรงๆครับ มันเป็นคำบอก
คือลูกว่ามึงหลุดลูก
ปริศนาเนาะ
รถจะคนปู
เพิ่นบอกว่าวันวันศีลใหญ่วันพระค่อยมาเอา วันพระก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดครับ
อืม
ยี่สิบแปดท่านแล้วครับ เท่ากับปู่เพิ่นบอกงวดนี้อาจจะเป็นสองเจ็ดสองแปดประมาณนี้แหละครับผม
เป็นผู้ยิ่งบ่ปู
ผู้หญิงผู้งามงาม
แม่นความปูอยากได้ผู้ยิ่งคนละลูกซ้ำ
อัน ถามความบักนี่แห่งหลายคนตัวนี้นั่งอยู่ข้างมึงเมียมันเฮ็ดไว้แม่นแม่นจะฮอดตอนไปโลกกาลูกเลือดองค์นี้คือกันสร้างคือสร้างเฮ็ดคือเฮ็ด
ค่ะ
ปู่เป็นอย่างฉันไปย่ำพ่อปู่ที่ต้องการเงินผ้าป่ากูก็ตั้งไว้บ่ได้ยากได้ล่ะกูนั่งจำศีลอยู่ซื่อมันหังมาเองนี่ล่ะคนนะเงินก็ได้อยู่ที่สามสี่หมื่นอยู่ที่พ่อพ่อมือนี่ล่ะ ปู่บ่ได้ว่าใส่โทรศัพท์หูไกลคือพวกลูกหลานเห็นนี่แหละ เดี๋ยว นั่ง มันก็มาเอง ผู้ใส่ทั้งจิตเมตตาผู้ใดมีบารมีรวมพ่อปู่เป็นลูกหลานบริวารของพ่อปู่ก็จงเข้ามาความหมายเพิ่น เข้ามาเพื่อสร้างกองบุญตัวเอง กองบุญนั่นก็ได้แก่ผู้เฮ็ดผู้ทำนั่นแหละ ส่วนของปู่กับครอบครัวปู่ก็จกออกต่างหากจังซี่ นั่งเทื่อไปเทเงินเก้าบาทแล้วพาบ่อยากนับนี่บางนั้น มันหลาย เจ็บมาบ่เป็นมือหนึ่งมือเดียวเลย เนาะ เจ็บจนเฮ็ดอันนี้แล้วพุ่นล่ะมึงดู ปู่บ่ได้ไปถามเอาน้ำผู้นั้นผู้นี้ดีล่ะ ก็มีแน่อยู่แต่ตอนซื้อนาคนะอันนี้รัดซื้อข้าวเปลือกมัน หมื่นหา คู่บางอ่อนนั่นหาพัน ไอ้หน่อยบ้านซุ้มเสาขายเลขกันอีกอะ หมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อนาคมาแล้วปู่ก็มาทาสีเอง ปู่บ่ได้ยากบ่ได้มาแบบนี้ที่นี่สีนี่มันคือปู่ทาเอง
โอ้อันสิทาเองหมดบ่ค่ะปู่
แม่นเบิด คือเขาเอามาแต่
เป็นรูปสีอัน
เป็นไอ้เป็นปูนธรรมดามา
อ๋อค่ะ
มาในปูมาลงสีเอา มันยังมันได้แล้วดีแล้วปูที่เขาเจ็บอีกเทื่อนึงอยู่เพราะว่ามันเป็นฝุ่นเป็นหยังจับอยู่บอนในพ้นหอนน้ำได้อยู่ ตัวกับเขาจะเขาอำเภอไปชื่อใช้ไฟไฟมันกำลังติดต่อเขา ต่อจากเงื่อนหลังเก็บของนิ่งเขานี่แหละ
ค่ะ
มาเที่ยวหนาก็ที่เห็นนาคโตนน้ำจ้องจ้องอยู่ตัวมันมีเวียกนาคเล่นน้ำ ที่แต่ละคน
มา
ไผสิถือถ้าถือผู้จะ
บ่ได้ยินคำถามครับรถแล่นเมื่อกี้นี่ปู่
ในตนโตลูกทุกคนทั้งเจ็ดคน
ครับ
แพงเอียงที่สุดในตนโต
อืม
แข้งขวา
ผิดหนึ่งข้อออกไปมึง ตอบมา
แพงอะไรมากที่สุดในตัวตน
ตอบ ฮะ
เงินครับ
ผิด สองแล้วเหลือหนึ่งสองสามเหลือห้าว่ามา
แพงชีวิตครับ
ผิด
ในในตัวเองนี่บ่ครับ
ตนตัวคนนี่แหละ
แข้งดวงตาครับ
ดวงตาคือกันค่ะ
แม่นอยู่ครับเพราะว่าดวงตาเฮานี่คันหายไปมันก็
อย่าเว้า
คันดวงตาครับ ผมดวงตาครับ
นี่เด็
กระดวงตากันนะครับผม
ดีอ่ะปูโมทนาบุญนำดีใจด้วยลูก ผู้ที่มีอนาคตรุ่งเรืองไปหนา ดวงตาเป็นแสงสว่างแห่งธรรม ถ้าสุบ่มีดวงตาสุสิไปย่างจังใดล่ะ
แม่นครับ
อยู่ปู่ตาบอดก็ไปบ่เป็นงี้
เมื่อพาปิตาย่างดู
คือดีแต่ว่าเรื่องเจ้าได้คุย
ตามแพงกว่าเนาะ
ผู้จะให้เหตุผลง่ายๆดวงตาเป็นแสงสว่าง เป็นแสงทองแสงธรรมสามารถเห็น หูเอาไว้ถ้าได้ยิน
ที่ต่างจะเว้าก้อนพ่อ
ดังนี่
เอา
ไว้จะถือกิน
ครับ
ปากกินทวารครับ
ติดต่อวันที่
มันเพิ่นเอิ้นธาตุทั้งหา
จ้ะ
แม่นบ่บัง
ครับ
แม่นครับผม
แม่นบ่
แม่นครับ
อะลองมึงมีบ่มีหูโดมึงได้ยินหมู่เว้าอยู่บ่
บ่ครับ
อันดังบ่บ่มีดังเฮ้ยกับเขาวแตกจุ่มดึมดังมึงบ่มีมึงสิถือกินบ่
บ่ครับ
ปากเป็นหยังคือกินบ่กินมึงสิอยู่ได้บ่แจ้งแล้วบ่บาด
ครับ
ถือว่าตอบถูกประเด็น
ได้รางวัลอยู่บ่ปู
รางวัลได้แน่นอน
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
คอยมาเอาน้ำปูก็ได้ มือวันศีลปูที่ให้อยู่แล้ว ปูรักษาสัจจะ
จ้ะ
ไปที่ได้ของขวัญปูสามตัวไป เอาบักคือคือกันละเนาะกับบักหกศูนย์สามน่ะเนาะ
ครับ โอ้ยสาธุ สาธุ
แม่เอาให้ผมหน่อยแล้วครับทางไกล
คือไกลปันไหนปูก็ไม่มีสิทธิ์ที่อยู่แต่ปูรับปากคือปูรักษาสัจจะตัวเองถ้าท่านปูก็บ่สามารถที่ไปซอยผู้ซอยคนได้ถ้าปูบ่มีสัจจะพ่อ
จะมาทาง
ครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยังที่ปู่เพิ่นบอกนะครับว่า วันที่ยี่วันพระใหญ่ถึงมาเอา วันพระใหญ่ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดครับฉะนั้นแล้วก็ลองลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าปู่เพิ่นจะมักบอกเป็นปริศนาครับอย่างงวดที่ผ่านมาคือกันที่บอกว่าให้มียิงนางสองจุดครับจุดละสองคนแล้วปู่ก็ถามว่ามียิงน้ำหยังก็น้ำสี่ก็เป็นสี่สองสองครับผม ซึ่งมื้อนี้กลุ่มพอเที่ยงที่เดินทางมาหาปู่ ปูผาขาวก็ปรากฏว่าเพิ่นบอกว่าวันพระใหญ่ค่อยมาเอา วันพระใหญ่มันก็ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดครับผมฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ลองลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณสองแปดครับผมอย่างที่ปู่เพิ่นบอกวันพันวันพระใหญ่ค่อยมาเอา วันพระใหญ่ก็คือวันที่ยี่สิบแปดละครับผมวันพระใหญ่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาจดไว้เบิ่งจดไว้ถ้าเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆต่างๆเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็บ่แน่ครับเพราะปู่เพิ่นเองก็บอกแล้วว่าเพิ่นบ่ให้ตรงๆก็ให้เป็นปริศนาแล้วแต่ไผจะคิดออกคิดได้เนาะ ครับผมแต่ส่วนตัวกรมพอเที่ยงก็จะคิดว่าปู่เพิ่นบอกสองแปดครับผม ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผมสุขภาพแข็งแรงมีเงินใส่กันสุขสุขคนเด้อครับ โชคดี ทุกๆงวดทุกๆมื้อครับผม คลิปนี้พอเที่ยงกลับไปละครับก็ จะจบพิธีไปแต่เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมก็จะเดินทางต่ออีกครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมันหมานกันสุขทุกคนไปละครับ